สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายแจ่มสิพามาอั่น พามาเบิ่งว่าสำหรับมือใหม่เนาะค่ะ เฮาลงแผงโซลาร์เซลล์ สำหรับมือใหม่ที่ยังบ่ทันได้ลง หรือคิดว่าสิลงเนาะค่ะ แผงโซลาร์เซลล์แผงนี้ก็สิเป็นแผงโมโนประมาณสาม สามแผง มีอยู่สามแผงพี่น้อง ป้าแจ่มลงได้มา ประมาณสองปี จากสองปีที่แล้วคือเจ้าของเฮ็ดหยังบ่เป็นเลย จ้างช่างอย่างเดียว นี่มาเจาะน้ำบาดาล อันนี้ สำหรับผู้ที่เริ่มใหม่อีหลีเนาะค่ะสิมาให้ความรู้แบบว่าก็ก็ป้าแจ่มสิให้ความรู้ได้คือว่าเจ้าของจัดการบริหารเองทุกอย่าง เพียงแต่ว่าจ้างเพิ่น จ้างเพิ่นมาเฮ็ดจ้างช่างเพิ่นมาเฮ็ดเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น อันนี้คือบ่อที่สองของบาดาล เจาะบาดาลบ่อที่สองบ่อแรกนี่บ่อแรกสิเจาะไปหมดหมื่นหมื่นสองเฉพาะเจาะเด้พี่น้อง เฉพาะเจาะแล้วก็กันพัง แล้วก็ท่อลงหมื่นสองบ่อพูนสิเป็นสี่สิบเมตร บัดนี้น้ำมันบ่เพียงพอคือน้ำบ่เพียงพอต้องมาเจาะบ่อที่สอง บ่อที่สองนี่ อันนี้คือ หน้าหน้าหกท่อ หน้าหกสำหรับทำการเกษตรได้เลย ลึกประมาณเก้าสิบเมตรเก้าสิบเกือบร้อยเมตรบัดนี้ ค่าเจาะนี่หมื่นแปดเด้อพี่น้อง เฉพาะเจาะแล้วก็กันพัง แล้วก็ท่อหย่อนลงไป ก็เฮ็ดอันเฮ็ดพอวออยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาเฮ็ดพอวออยู่จั่งซี้ล่ะ เพิ่นเจาะให้หมื่นแปดเด้อพี่น้อง เฉพาะเจาะซื่อๆแล้วก็เฮ็ดขึ้นมาแบบนี้ซื่อๆ บัดนี้นอกนั้นเราก็ได้ซื้อท่อซื้อหยังเอาเองเราสิต่อไปทางใดเราก็ซื้อเอง เฉพาะตัวนี้หมื่นแปดสำหรับพี่น้องที่ว่า มีโครงการสิเฮ็ดการเกษตร มีโครงการสิเฮ็ดอิหยังก็ป้าแจ่มสิมาให้ความรู้เนาะค่ะ ที่ให้ความรู้ได้เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดมาด้วยตัวเองบ่ได้ฟังจากผู้ใดมา อันนี้คือเป็นของเจ้าของที่เฮ็ดเองเนาะค่ะ มาจากจันทบุรีก็มาเริ่มต้นเฮ็ดเลย เอาเงินมา ตัวนี้สามแผง แผงเอ่อโซลาร์เซลล์โมโนเพิ่นว่า บัดนี้กับกล่องตัวนี้ นี่กล่องปิดเปิดกล่องตัวนี้เพิ่นเอิ้นอิหยังก็บ่รู้ก็สิเป็นเอิ้นมิเตอร์ไปจั่งซี้ พร้อมตัวนี้ทุกอย่าง สามหมื่นสี่เด้พี่น้อง สามหมื่นสี่เพิ่นสิมาต่อให้ขาเหล็กขาหยังเรียบร้อย แล้วก็ตั้งอยู่จั่งซี้ล่ะ หันหน้าไปทางแดดทางตะเว็น เบิ่งว่าตะเว็นสิไปทางใด เพิ่นก็เฮ็ดให้เรียบร้อย เฉพาะตัวนี้นี่สามหมื่นสี่พี่น้อง ปลายเท่าใดจำบ่ได้แต่สิเป็นแผงสามแผง แล้วก็ กล่อง กล่องตัวนี้ แล้วก็ขาตัวนี้บ่บ่ได้ลาดพื้นเด้อพี่น้องบ่ได้ลาดพื้น เพิ่นก็สิฝังลงดินให้ ตัวนี้สามหมื่นสี่ ตัวนี้หมื่นแปดเจาะบาดาลหมื่นแปด คือพร้อมใช้ได้เลย แต่ว่าป้าแจ่มบ่มีเงินลงแบบว่าเก็บไฟน่ะ เก็บแดด เก็บแดดไว้ท่าไหลยามกลางคืนน่ะบ่ได้เอาลง คือว่าแดดออกเราก็ได้ใช้ไฟ เออเราก็ได้ใช้น้ำ โอ้ยจักเว้าแต่ไสตกไสแดดออกเราก็ได้ใช้น้ำ พอบ่ายค่ำลงก็น้ำก็สิหยุดไหล อันนี้คือ โดยประสบการณ์เองเนาะพี่น้อง มาเว้าพี่น้องฟังผู้ที่กำลังสิเฮ็ดหรือว่าผู้คิดสิเฮ็ดการเกษตรเราก็ต้องมีน้ำไว้ เราต้องมีน้ำไว้จุดหลักสำคัญคือมีน้ำแล้วก็เจาะ ขุดสระไว้จั่งซี้พี่น้อง เพื่อที่สิเอาน้ำลงสำหรับผู้ที่ว่าบ่ทันได้เดินท่อเดินหยังเนาะ แต่ป้าแจ่มได้เดินท่อจากตัวนี้ขึ้นไป ขึ้นไปพู้น ขึ้นไปบ้าน ระยะยาวเลยพู้นขึ้นแท่งพู้นเลยบ้านไป สิเป็นแท็งน้ำพันลิตรที่แรกๆซื้อมาพันลิตรเด้อสิพาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะ แรกแรกก็ซื้อมาพันลิตร บัดนี้ก็บ่พอจ่ายบ่พอใช้ น้ำก็บ่พอใช้พันลิตร คือว่าเรามาอยู่จริงจริงแล้ว พันลิตรนี่คือบ่พอใช้ คันพี่น้องว่าเฉพาะใช้ในครัวเรือนนี่พันลิตรนี่ได้อยู่ แต่ว่าถ้าสิใช้แบบว่า เทิงรดต้นไม้เทิงมาใช้ในครัวเรือนนี่ พันลิตรนี่พี่น้องเอาเที่ยเดียวให้แล้วเลย สามพันลิตรก็ได้สองพันลิตรก็ได้ผู้ใดเฮ็ดการเกษตรหลายหลายก็ สามพันสี่พันลิตรก็ว่าไปเนาะพี่น้อง พู้น ตัวนั้นพันลิตรซื้อมาใหม่เด้อพี่น้อง ซื้อมาที่แรกเว้าผิด ซื้อมาที่แรกพันลิตร แล้วก็เฮ็ด อั่น ขาขึ้นประมาณสามเมตรครึ่ง ตั้งเสาขึ้นประมาณสามเมตรครึ่ง เฮ็ดสูงเท่าใดน้ำ น้ำเพิ่นดิ่งลงมามันก็สิเป็นความดันลมดันออกไป เฮ็ดใส่สปริงเกอร์นำเด้พี่น้อง น้ำหยด เฮ็ดเป็นน้ำหยดบ่แม่นสปริงเกอร์ เว้าเลย เฮ็ดสูงเท่าใดแฮ่งความดันน้ำมันลงมา ทั่งลงมาก็สิกระจายก็สิทั่งออกจากจากท่อ พี อี ได้ดี บัดนี้ พอซื้อตัวนี้มาแล้ว ป่าบักสีดาก็มีแม่นบ่ ผักหวานก็มี พันลิตรนี่คือบ่พอใช้ผักหวานหกร้อยต้น บักสีดาร้อยห้าสิบต้น แต่ว่าผักหวานตอนนี้บ่ต้องเว้าถึงแล้วเพราะว่า ไปหมดแล้ว เสียชีวิตหมดแล้วผักหวานข้อย เหลืออยู่บ่พอยี่สิบต้นหกร้อยต้น ไปซื้อมาจากทางภูผาม่านเนาะพี่น้อง ผักหวานป่ายอดเหลือง บัดนี้พอเรา อั่น พอเราซื้อตัวพันลิตรมาบ่พอแล้ว ป้าแจ่มบัดได้ซื้อสามพันลิตรอีกเด้พี่น้อง ตัวสามพันลิตรนี่คือมันบ่พอ ป้าแจ่มถึงบอกว่าถ้าผู้ใดสิเฮ็ดเกษตรก็เอาให้แล้วเที่ยเดียว ถ้าเราซื้อลำลีลำไรก็คือเปลืองเงินเราแม่นบ่ แต่ว่าคันผู้ใดมีเงินก็บ่เป็นหยัง มีเงินซื้อหลายหลายถังก็ได้ ผู้ใดสิเฮ็ดหลายหลายก็ซื้อสามพันลิตรนี่ หก นี่สามพันลิตร ตัวนี้สิเป็นสามพันลิตรเนาะพี่น้อง หกพันห้าช่วงที่เพิ่นลดราคา หกพันห้าแล้วก็มีค่าส่งเพิ่นมาส่งฮอดเรือนเลยเดะ เข็นใส่รถมาส่งฮอดเรือนเลย เราก็มาเฮ็ดอันนี้ขึ้นเองอีก ขึ้นตัวนี้ประมาณสามเมตร หนึ่งสองสาม สามเมตรกว่าคือกันพี่น้อง สามเมตรประมาณครึ่งคือกัน ต้นเสาเราก็ต้องใส่ต้นเสาใหญ่แหน่จักหน่อย ตัวพันลิตรนี่ป้าแจ่มใส่ไม้เด้อพี่น้อง ใส่ไม้เป็นฐานเป็นว่างเป็นว่างถัง แต่บ่ดีคือเหล็ก ไม้นี่แค่สองปีสามปีก็ผุ สองปีก็ผุแล้วเพราะว่าน้ำล้น ป้าแจ่มบ่ได้ตั้งแบบว่าเอาอันนั้นไว้ทางในให้กันน้ำล้นจั่งซี้นะ เวลาน้ำล้นก็ได้เห็นเลยจั่งซี้นะ เห็นแล้วก็มาใส่ตัวนี้ นี่ล่ะพี่น้องถ้าสรุปเนาะ ผู้ใดสิเฮ็ดการเกษตร เราก็ลองทดลองมาด้วยตัวเอง รู้มาด้วยตัวเอง บ่ได้ไปจำสวนใดมาเลยนี่ สวนเจ้าของโดยตรง ป้าแจ่มเป็นคนที่บริหารเอง แต่ว่าการเฮ็ดนี่คือให้ช่างให้กับพ่อบ้านเฮ็ด แต่ว่าการเงินการวางแผนนี่คือวางแผนนำกันบริหารเอง วางแผนเอง จ่ายเงินเอง ก็เลยก็เลยเข้าใจว่า เราควรที่สิว่าสิเฮ็ดตัวใดให้มันแล้วเลย คือสามพันลิตรนี่ ถังนี่คือทนแดดทน ทนแดดทนฝนนะ เพิ่นบอกนะ ทนแดดทนฝน ป้าแจ่มเอาถังแบบรุ่นทนแดดทนฝน สามพันลิตรก็หกพัน หกพันห้า แต่ว่ามีมีคลิปหนึ่งที่แจ้งไปแล้ว แจ้งรายละเอียดสำหรับการเฮ็ดถัง คลิปเก่าเก่าลองลองเลื่อนลงไปเบิ่งก็ได้สำหรับการเฮ็ดถังตัวนี้เราลงทุนไปเท่าใดเท่าใด ตอนนี้ป้าแจ่มลืมแล้วว่าฐานที่เฮ็ดน่ะ ลงทุนไปเท่าใดลืมแล้ว แต่ว่าจำได้แต่ราคาถังว่าเป็นถังสามพันลิตรนี่หกพันกว่าบาท หกพันห้าหรือหกพันแปดนี่ล่ะ บัดนี้ก็ท่อ ท่อเราดิ่งลงมานี่ ตั้งท่อ ท่อหมู่นี้เฮ็ดเอง พ่อใหญ่สมพงษ์เลาเฮ็ดเอง ท่อขึ้นมาจากอั่นบ่อบาดาลข้างล่าง ขึ้นมาเทิงนี่ก็เลาก็ต่อขึ้นมาเอง ขึ้นถังนี่เลาต่อเอง ลงมานี่เลาต่อเอง เอามาใส่อั่น อั่นป่าบักสีดานี่เลาก็ต่อเองพี่น้อง เฮาเฮาเฮาว่าเฮ็ดบ่เป็น เวลาเราเจอสถานการณ์จริงจริงแล้ว เราก็รู้เอง เราก็ไปเบิ่งผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่ในในใน YouTube เพิ่นเฮ็ด เราก็มาศึกษาเอง อันนี้เลาก็สิต่อมาเองจากถังสามพันลิตรลงมาใส่ป่าบักสีดา เพราะว่าทุเรียนเลาน่ะตายหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นงัวเข้าใต้ล่างข้อยอีกแล้วติ เสียงครวกๆอยู่ไส ทุเรียนเลาตายหมดแล้วบัดนี้เลาก็เลย เอาโตสามพันลิตรนี่ลงมาใส่ป่าป่าบักสีดาเลา แต่ว่าบ่ทันได้เปลี่ยนเป็นสปริงเกอร์ ก็ยังเป็นอันท่อ พี อี อยู่พี่น้องนี่ท่อ พี อี พี อี เป็นหยดน้ำเอ้ย <laughs> เป็นน้ำหยด เป็นน้ำหยดตั้งแต่ที่แรกเดี๋ยวนี้ก็ยังน้ำหยดอยู่แต่ว่าเฮาก็ให้ หมดมื้ออะ ตัวนี้ตัวสามพันลิตรหมดเฮาก็เปิดขึ้นถ้าแดดจ้าๆจั่งซี้ เพิ่นก็สิไหลหมดมื้อ เอากล้องข้อยไปทางใด ก็สรุปคร่าวๆเนาะค่ะพี่น้อง สรุปคร่าวๆแบบว่า หมื่นแปดสามหมื่นสี่อันนี้คือเริ่มต้นคือบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลย คือวางไว้เลยว่าแผงเนี่ยสามแผงเนี่ยสามหมื่นสี่พร้อมมีหยังเรียบร้อยพร้อมที่สิเปิดน้ำขึ้นมาแล้วก็ แล้วก็เจาะบาดาลหมื่นแปดตัวนี้คือตัวหลัก แต่ว่ากระจอกกระแจกน้ำสวนคือทอหมู่นี้หมู่นี้ก็หมดหลายคือกันพี่น้องแนวใดบ่ได้ลงทุนมันบ่แม่น ลงทุน ลงทุนจนว่า เนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะสวัสดีค่ะชอบก็กดไลค์ให้ในเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะสอบถามได้จ้ะ